สวัสดีครับ
ดีค่ะ
พ่อใหญ่ชาลี ฮอลิเดย์ หนุ่ม 3,000 ปี พร้อมกับ
แม่ต้อย เสียงอีสาน
แม่ต้อยเสียงอีสาน
ก็คือจังซี่พ่อ
ภรรเมียพ่อใหญ่ชาลีนี่ล่ะ
เมียผู้เดียวนี่บ่
ก็เอาผู้เดียวเลยละทุกมื้อนี่แต่ก่อนมันก็อย่าเว้ากัน
เออ คือ อยากถามพ่อไหม
ถามหยัง
เอ้าพ่อกับแม่ต้อยเนี่ยคบกันมาจากปีแล้ว
ว้าย30กว่าแล้วมั้งนก
บ่ไปเห็นแม่ต้อยเนี่ยอยู่ไสตั้งแต่เที่ยที่แรกน่ะตอนจีบกันเนี่ยพ่อ
30กว่า พ้อกันที่แรกๆมันบ่
แม่น
ทุ่งศรีเมือง
พ้อกันแรกๆนี่ อยู่งานทุ่งศรีเมืองงานประจำปีเมืองอุดร
ไปเที่ยวงานบ่
ไว้กระจอกแล้วแม่เว้ยบ่ได้ไปเที่ยวงาน
บ่ ตอน
อันแม่ต้อยแล้วมาเที่ยวงาน
อืม
แต่ว่าพ่อใหญ่ชาลีนี่ช่วงนั้นเป็นนักร้อง
โอ้
อยู่ห้องอาหาร
ครับ
ประจำงานทุ่งนี่
อืม
ร้องทุกคืนงานทุ่ง แม่ต้อยเพิ่นก็มาเที่ยวห้องอาหาร
เออ
มาเห็น
มากับผู้บ่าวบ่หรือมากับหมู่
มากับหมู่
โอ้ <laughs> ว่าแม่นมากับผู้บ่าวแล้วมาเห็นอันผู้บ่าวนักร้องเลยเปลี่ยนใจมามักผู้บ่าวนักร้อง
มากับหมู่ มามื้อแรก มาฟังเพลง พ่อใหญ่ชาลีช่วงนั้นร้องเพลง ดาววันดอน
อืม
ไอ้ว่า เขาเอิ้นดาวดาวเบิ้ลล่ะ
บ่
ช่วงนั้นเขาเอิ้นดาวเบิ้ล ดาววันดอนประเดี๋ยวจะออกมาร้องเพลงเขาสิวางสั้นโลดเบิ้ลต่อ
เออ โอ้แต่กี้ก็สิเป็นสาวอ้อๆเด้เนาะแต่กี้เนาะ
ครับ บ่อได้นก
บ่
ช่วงนั้นก็บ่อพ่อเองก็บ่อคือกัน
บ่
บ่พ่อกัน บ้าน นั่นแน่จักหน่อย
อืมตอนนั้นอายุจักปีเห็นกันอายุจักปี
ช่วงนั้นอายุมันจัก30-40 ปีแล้วล่ะ
โอ้เห็นกันอยู่ร้านอาหารเลยก็เลยเที่ยวชวนกันมาเที่ยวงานทุ่งติ
30บ่
ไปเที่ยวงานทุ่งพ้อกัน
โอ
ยายต้อยไปเที่ยวงานทุ่ง
้ อ๋อ
พ่อไปร้องเพลงอยู่ห้องอาหาร
จิตใจนักร้อง
อืม
เพิ่นมากินมาเห็นมื้อแรกเราติดใจนักร้องมาซุมื้อซั่นแล้วล่ะเนาะ
<laughs>
มาซุมื้อซั่นแล้วล่ะ
ได้มาไลอยู่บ่พ่อ
โอ้ยตะกี้ก็ได้ยังได้10 บาท20 บาทนี่ล่ะสมัยตะกี้นักร้องน่ะ
โอ้ โอ้แม่ต้อยเอาให้
กับผู้นั้นให้ผู้นี้ให้แน่ล่ะ
บ่
ร้อง นักร้องผู้นี้ลงไปแล้วก็ผู้นั้นขึ้นมา
เออ
คันนั้นขึ้นมาได้ก็ดาววันดอนไปในที่ออกมา
เออ
เขาว่านะ
อยู่นำกันจักปีแล้วก็
โอ้ย30แล้วนะน้อง
นี่ได้ลูกจักคนแล้ว
บ่ได้ลูกตัว
เอาอยู่นำกันบ่ได้ลูก โอ้
คือต่างคนต่างมีลูกกันนะ
อ๋อ
ต่างคนต่างมีลูกมาพ้อกัน
อืม
บั้นกลางๆของชีวิตบนว่าบั้นปลายเด้
อ่า
บั้นกลางๆของชีวิตมาพ้อกัน
อ่า อืม
ก็เลย ห้วย งานทุ่งศรีเมืองแต่ก่อนมี10 มื้อเด้
แม่นแต่ก่อนงานสมัยซุมื้อ
10 มื้อ มา เพิ่นก็มาแต่มื้อแรกพุ่นแล้วล่ะ
โอ้
เพิ่นก็มาแต่มื้อแรกพุ่นแล้วก็มาซุมื้อได้บาดเนี่ย
ไปซุมื้อ
มาซุมื้อ
เออ
ห้วยอันนั้นมื้อกับ ม่วนแม่นตัวเดี๋ยวว่า
<laughs>
<laughs> ไปนำกันเลยเลยล่ะ
เออ
ไปนำกันเลย
ก่อนที่สิมาร้องเพลงเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยพ่อเฮ็ดหยัง
แต่ก่อนก็เป็นหมอลำ
บ่
เป็นหมอลำโดยที่ เป็นหมอลำแรกๆนี่หัดขึ้นมา คณะอุดร
อุดรศิลป์พัฒนา
อุดรศิลป์พัฒนา
อืม ลำอยู่หั่นจักปีบัดนี้
ลำ มันบ่ทันได้ลำได้รับสองงานบ่
อ๋อ
อุดรศิลป์พัฒนาเนี่ย
เออ
ได้รับสองงานแต่ว่า พ่อใหญ่ชลีนี่ ไปก่อนนั่นแล้ว
คือว่าไปก่อนนั่น
ฮะ
ออกกันบ่ออกจากวงนั่นบ่
บ่ได้ออกจากวงนั้น
อ๋อ
ก่อนจะมาพ่อแม่ต้อยเนี่ย
อืม
มันมีหมอลำหลายแต่ก่อน
อืม
เจ้าภาพมาจ้างหมอลำคณะหนึ่ง จ้าง 1,500สมัยตะกี้เด้
อืม แม่น
จ้างแล้วหมอลำเมื่อบ้านบ่ได้
เออ
ผู้จ้างกับเมื่อบ้านบ่ได้บ่มีรถคือสมัยซุมื้อนี้
เอ อย่างเอา
มันไกล
เออ
ก็ต้องนอนซะก่อน
อืม
ก็เจ้าก็เลยมายืนเบิ่งแต่เฮาซ้อม
เออ
ฝึกหมอลำอยู่ เจ้าภาพก็เลยว่าห้วย หัวหน้าคณะหัวหน้าคณะ เมื่อลำเนี่ยเอาบักอันนี้ไปนำได้บ่เนี่ย คันเอาบักนี้ไปนำได้ข่อยเจ้าอีก150
อืม
หัวหน้าคณะนั้นมันเป็นพ่อพ่อเชลี
โอ
พ่อ้บังเกิดเกล้า
เออ
แต่ว่าบ่ได้อยู่นำกันดอก เราก็เลยว่าห้วยได้ตัวบ่ได้จังได้ลูกข่อยว่าซั่น ก็เลยไปนำเพิ่น
อืม
พ่อก็เลยเนาะ ว่าก็ว่าเว้าเนาะเป็นหมอลำก่อนคณะเจ้าของสอบ
อืม
ไปนำคณะนั้นไปนำคณะนี้ผู้ใด แถวหมอลำแถวนั้นคันเขามีงานเขามาเอิ้นไปโลดน่ะนะ
อืม
ก็จะได้เป็นนักร้องเทื่อแรก แต่ก่อนนี่ไมค์เขาก็บ่ให้จับ
ฮะ
ไมค์เขาก็บ่ให้จับ
อ่ะคือว่าจังซั่น
ว่าบ่เป็น
โอ้
ว่าบ่ม่วน
เออ
ร้องเพลงก็บ่ถือ
อืม
บัดจะได้เป็นนักร้องนี่ดาวบ้านดอนได้รับเสาอากาศทองคำ
อืม
คนขี่หลังควาย
โอ้ แปรจ้าแปรบ่ได้ดีจ้ะแปรจ้า
ที่หลังดอกเนี่ยบนที่หลัง
อ่อนที่หลังอ๋อ
ก็เลยได้เป็นนักร้องแต่ข้าวพุ่นละ
ครับ
มาได้กับแม่ต้อยนี่ก็มาอยู่นำกันอยู่ในเมืองพี่เด้
อืม
กับมาอยู่ในเมืองนี่อยู่กับแม่ต้อยนี่ เช่าห้องอยู่
อืม
หมอลำเมืองอุดรนี่คณะใดมีงานเขาจะมาเอิ้นไปนำรถ
อืมเอาแม่ต้อยไปนำ
ถ้านังมือก็เอาไปนำมานังมือก็บ่เอาไปนำ
อ๋อ
ไปชลีเนี่ยไปเลย คือ มันดังก่อนคณะ
อืม
คนน่ะตัวคนเนี่ย บัดทีนี้ว่าเป็นชาลี ไป นำวง จำเนียนมิตรประชา
อืม
อยู่ขอนแก่น
สมัยนั้นชาลีดังๆบ่ซั่นน่ะสมัยนั้นหนังชาลีดังๆ
ก็ว่า ชาลีดังๆ ชาลีดัง
อืม
บาดนีผู้มาเล่นมันบอกป้อม นายป้อมกับนายพร เล่นชาลีเปเป้
อืม
เขาก็พอกลับมาปั๊บก็มาเล่นชาลีเปเป้แทนเขา มาอยู่กับแม่ต้อยอยู่ในเมืองนี่ ปั่นสามล้อรับจ้างนี่นม
อืม
หาเงินเลี้ยงกัน หาเงินเช่าบ้านเช่าซองอยู่ จากหันก็มาไปนำ จริงจังลักษณะจริงจังอีหลีกะ ไปนำดอกฟ้าฝาแฝดก่อน
อืม
ยุพินสายใจดวงเนตรวาสนายุพินสายใจพอซีโมมิเสร็จ
อืม
ออกจากหันก็มาไปน้ำพรศักดิ์
อืม
พรศักดิ์ส่องแสง
ครับ
จึงจะเริ่มพูดแล้วล่ะ
เออ
เสือขาดต้องป้องแจ้งแป้งหมดเลย
เอาจังซี่พี่น้อง เดี๋ยว EP หน้า สิมาสัมภาษณ์พ่อชาลี ก่อนที่สิมาอยู่เสียงอีสานนี่ เป็นไปมาจังไดนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะนะครับสวัสดีครับ